อีกหนึ่งแคคตัสที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้จักชื่อ วันนี้นกก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักค่ะ นี่คือแวงกาเทียแคคตัส ชื่อภาษาไทยนะคะ ก็เรียกทับศัพท์ตามภาษาอังกฤษเลยค่ะ ไม่มีชื่อแยกต่างหาก รูปร่างนะคะ ก็จะมีผิวเกลี้ยงๆแบบนี้ แต่ว่ามีหนามเยอะนะคะ หนามค่อนข้างที่จะแหลมแล้วก็คม รูปทรงเป็นทรงกลมนะคะ สีดอกเนี่ยมีทั้งสายพันธุ์ที่ให้ดอกสีเหลือง และก็ดอกสีส้มนะคะ การเลี้ยงดูแลให้เขาเติบโตขึ้นมาสวยๆนะคะ ก็คือให้ได้รับแสงแดด ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวันขึ้นไป แต่เพื่อนๆต้องระวังนะคะ ไม่ควรนำเขาไปวางไว้ในที่ที่แสงแดดตรงๆนะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยไม่สวยนะคะ ผิวของลำต้นเนี่ยจะผุพองได้นะคะ ควรจะอยู่ภายใต้การกรองแสงด้วยสแลนนะคะ เป็นแดดยาวๆ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อวัน หรือรับแดดเช้านะคะ แปดโมงไม่เกิน สิบเอ็ดโมงค่ะ ก็ผิวเขาก็จะสวยแบบนี้นะคะ การให้น้ำนะคะ ก็ให้น้ำเหมือนกับแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆ ก็คือควรจะรดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ ไม่ควรที่จะรดน้ำทุกวัน ควรที่จะทดสอบดินก่อนนะคะ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เคยเลี้ยงแคคตัสสายพันธุ์อื่นๆเนี่ย ก็น่าจะรู้ทางดีนะคะ ว่าเราควรที่จะรดเมื่อดินแห้งนะคะเพื่อนๆ หรือถ้าไม่ได้เลยจริงๆก็ทุกๆเจ็ดวันก็ได้นะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ นกเทสดินดูแล้ว ดินยังแฉะๆอยู่ก็ยังจะไม่รดน้ำนะคะ ต้องรอให้ดินแห้งก่อนค่ะ วิธีการปลูกนะคะ ก็แนะนำให้เป็นดินปลูกแคคตัส เพื่อป้องกันการรากเน่าได้นะคะ ดินปลูกแคคตัสเนี่ยก็จะโปร่งกว่าดินปลูกต้นไม้สายพันธุ์อื่นๆนะคะ คอนเซปต์ดินปลูกก็คือโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วด้วยนะคะ และนี่คือดินปลูกแคคตัสนะคะ จริงๆแล้วก็มีหลายสูตรเยอะแยะมากมาย ควรที่จะเปลี่ยนดินทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ทำไมจะต้องเปลี่ยนดูจากสองต้นนี้นะคะ อันนี้คือรุ่นเดียวกันแต่ว่าต้นนี้นกไม่ได้ขยับไซส์กระถางไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ ขนาดของเขาก็เลยถูกบีบไว้ที่เท่าเท่ากับกระถาง โดยขณะเดียวกันต้นนี้นะคะ นกนำมาเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนไซส์กระถางเห็นไหมคะว่าขนาดเขาเนี่ยจะขยายเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งๆที่เป็นรุ่นเดียวกันนะคะ ถ้าเขามีพื้นที่ขยับขยายนะคะ เขาก็จะสามารถเติบโตได้อย่างเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็คือไม่ชะงักการเติบโตเหมือนต้นเล็กที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละค่ะ ส่วนปุ๋ยที่ใช้นะคะ นกก็ใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ทุกๆ สี่ถึงหก เดือนค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ